ครับวันนี้โจก็มีเตรียมส่งมอบรถ Nissan Almera นะครับ ส่งมอบให้กับน้องอาร์ตนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปสอบถามความรู้สึกของน้องอาร์ตนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นไงที่ได้ชมรถ Nissan Almera คันนี้ แล้วก็มารับรถวันนี้เป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บครับผม นี่คือน้องอาร์ตแล้วก็แฟนนะครับ แล้วก็มากันครอบครัวเลยนะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากๆเลยนะครับ
พ่อแม่
มาพบกับโจที่นิสสันเอ็กซ์ชัวบางบัวทองนะครับ น้องอาร์ตเป็นไงบ้างครับ วันนี้ได้ชมรถคันจริง
ตื่นเต้นครับสวยครับสวย
ตื่นเต้นเนาะ
สวยมาก
สวยสวยมากครับ
เออ
แบบ
สวยครับ
สวยจริงๆ
สวยจริงๆครับ
ครับผม ถูกใจเลยนะ
ถูกใจครับถูกใจครับ
ครับผม
สวยแบบว่าราคาแบบเกินราคาจริง่
ใช
อ่า
เกินราคามากครับ
ครับผม การออกรถคันนี้ก็ได้โจแล้วก็น้องอาร์ตช่วยแนะนำในการเลือกเบาะต่างๆ แล้วก็ชุดอ่าสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ลายล้อแม็กนะครับ วันนี้ก็เป็นล้อแม็กดำเนาะ
ใช่ครับดำ
ดำเน้นเน้นสปอร์ต แล้วก็ความเข้มนะครับ ถือว่าลงตัวเลยนะครับสำหรับอเมร่าสีเทา พร้อมกับชุดแต่ง Maximus GT คันนี้นะครับคุณแม่เป็นไงบ้างครับผม อันนี้
ดีค่ะ
โอเคเนาะ
จ้า
<laughs> ถูกใจยังไงก็โจต้องขอขอบคุณ
ใจค่ะ ช่วยครับค่ะ
ทางครอบครัว
ครับครับครับ
เลยนะครับที่อุตส่าห์ไว้วางใจให้โจได้ดูแลนะครับคุณแม่นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เราได้มาพบกันเป็นไงบ้างครับยากยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับไม่ไม่ครับ
ไม่ยุ่งยาก จะเร็วด้วยไม่ดูก่อนนะจ๊ะว่ากลับมายังไม่เร็ว
<laughs>
ครับผม
มาก
ใช่เร็วด้วยครับ
รวดเร็วเนาะ
เร็วมากครับ
เซลล์ดูแลดีค่ะ
เออ
ใช่ครับ
แนะนำเลยที่นี่นะ
ใช่แนะนำเลย
ครับผม
ที่อ่าบางบัวทองเนี่ยค่ะคือแบบ
ครับที่นี่ครับพี่ เซลล์พี่โจครับแนะนำ
พี่
เซลล์
ครับ
โจนะ
คนเนี้ย
แนะนำครับ
เซลล์พี่โจนี่แนะนำดีมากแล้วก็ดูแลลูกค้าดีมากนะคะ
แนะนำดีครับ ใช่ take care ดีเป็นกันเองครับ
แล้วแบบ จริงๆ
ครับผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยที่ให้ความไว้วางใจกับโจแล้วก็นิสสันเอ็กซ์ชัวของเรานะครับ
ดีครับ ครับ ครับ
มีอะไรก็เข้ามาบริการติดต่อได้ตลอดนะครับผม
ค่ะ
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจรถนิสสันนะครับ ก็ทักมาหาโจได้นะครับ